เหลืองสวยงามค่ะ คนเกาหลีเขาก็เพลิดเพลิน happy ending มากเลย สวัสดีค่ะ ทุกท่านอยู่กับ A-lek Channel พากินพาเที่ยวนะคะ เห็นดอกไม้สีเหลืองนี่ไหมคะ สวยมากเลยค่ะ นอกจากที่มันจะให้ความสวยให้ความสดชื่นกับคนที่มาเที่ยวแล้วนะคะ มันยังเป็นสมุนไพรที่กินได้ แต่จริงๆแล้วมันคล้ายๆกับดอกกวางตุ้งอะนะคะ นะคะแต่ว่าคือแต่ว่าดอกของมันนอกจากจะกินได้นะคะ มันก็สามารถเอาไปเขาเรียกว่าสกัดเป็นน้ำมันเอาไว้หุงต้มเนี่ยค่ะนะคะเป็นทุ่งขนาดใหญ่เลยนะคะ ที่นี่คือเขาเรียกว่าเกาะนะคะแทโพโดนะคะเป็นเกาะที่อยู่ในจังหวัดเกียงกิโดนี่แหละเข้ามารอบข้างค่อนข้างที่จะสวยงาม แล้วก็รวมถึงดอกทิวลิปที่อยู่ด้านโน้นนะคะเดี๋ยวเล็กจะพาเที่ยววันนี้ชมดอกไม้กันนะคะ เป็นทุ่งดอกไม้กว้างมากเลยนะคะ ตรงไหนที่ว่างนะคะรัฐบาลเขาก็จะทำนะคะแล้วก็ก็ปลูก เพราะมันก็มีคุณประโยชน์ด้วยนะคะปกติเราจะเจอทุ่งดอกไม้สีเหลืองๆเนี่ยนะคะ เล็กเรียกมันว่าผักดอกกวางตุ้งแล้วกันเนาะแต่ว่าชื่อภาษาเกาหลีเล็กขึ้นหน้าจอให้ดีกว่านะคะอันนี้ก็คือถ้าจะเจอสีเหลืองแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะไปที่เกาะเชจูโดค่ะตรงตอนนี้ไม่ต้องไปถึงเกาะเชจูโดแล้วค่ะ มาที่เกาะอะไรแทพูโดนี่ก็ได้เจอแล้วเกียงกิโดค่ะ นะคะสวยงามมาก เดี๋ยวเราไปดูดอกทิวลิปก็สวยค่ะ สวยมากนะคะ โอ้โหแบบเหลืองแบบไอ้นี่มากเลย นี่ค่ะ ช่วงฤดูใบไม้ผลิเกาหลีนะคะเสน่ห์มันมีเยอะมากและสถานที่เที่ยวในเกาหลีนี่เยอะจริงๆค่ะ นะคะส่วนใหญ่ที่นักท่องเที่ยวมาก็จะไปแค่จุดหลักๆ แล้วก็เป็นที่ซ้ำๆเนาะจริงๆนะในที่ซ้ำๆที่เราไปนะแค่เลี้ยวหัวรถเนี่ยนะคะเราก็จะได้อีกเขาเรียกว่า feel หนึ่งเลยค่ะ พอเข้ามาด้านในนี่ก็จะเป็นดอกทิวลิปนะคะเป็นทิวดอกทิวลิปแต่ละสีที่เขาปลูกไว้นะคะ แล้วก็มีศาลาบ้านค่อยเรียกเถียงนาเนาะ นะ ก็มีนี่ค่ะ เป็นหอกังหันลมนะคะดูสวยดีค่ะ นะคะก็เลียนแบบจากพื้นฐานเพราะว่าทิวลิปมันก็ไม่ใช่สายพันธุ์ของเกาหลีนะคะก็นำเข้าจากยุโรป แต่เขาสามารถเพาะได้ค่ะเพราะว่าอากาศมันเย็น เนี่ย สวยมากๆเลยค่ะ มีหลายสีด้วย มีหลายสีด้วยนะคะ สวยทีเดียวค่ะ แปลงอื่นๆก็กำลังลงด้วยนะคะ ก็จะมีหน้าร้อนอีกนะคะ หน้าร้อนก็จะเป็นอีก เขาเรียกว่าดอกไม้หลายชนิดเลย นี่ค่ะ น่าเที่ยวนะคะ เป็นสวนเปิดนะคะ ประชาชนสามารถที่จะมาเที่ยวชมได้นะคะ เป็นสวนเปิด โดยส่วนตัวชอบทิวลิปสีนี้ค่ะ เพราะว่ามันมีสองสีนะคะ ในหนึ่งเดียว ซึ่งมันก็อาจจะหาดูยากหน่อยนะคะ รวม ถึงดอกนะคะ สีชมพูนี่ด้วยค่ะ เขาเรียกว่าปลูกเป็นทุ่งนะคะ ตรงที่เป็นข้างนอกตรงที่เป็นดินอยู่นะคะ ก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หน้าร้อนนะคะ ตอนนี้กำลังลงแปลงอยู่ ก็จะเป็นสถานที่เที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะ ของจังหวัดเกียงกิโด แต่ว่าอยู่ในเขตอันซานนะคะ สวยทีเดียวละค่ะ โน่นค่ะ ดอกทิวลิปมองไกลๆนะคะ รวมถึงดอกนี่ค่ะ สวย สีเหลืองสวยงามค่ะ คนเกาหลีเขาก็เพลิดเพลิน happy ending มากเลย นะ เที่ยวชมได้อย่างจุใจนะคะ ดอกไม้สีเหลืองไม่ต้องบินไปถึงเกาะเชจูโดค่ะ มาแค่แทพูโดนี่ก็ถือว่าสวยงามมากแล้วค่ะ ได้ feel นะคะ หวังว่าทุกท่านคงจะเพลิดเพลินได้เที่ยวชมดอกไม้ปีนี้แบบเขาเรียกว่าลูกทัวร์ไม่มี โอ้ เล็กได้พา หลายท่านชมดอกไม้ในเทศกาลในฤดูใบไม้ผลินะคะ หลายจุดมากหลายดอกมาก เขาเรียกว่าหลายชนิดมากนะคะ ในในเขาเรียกว่าในฤดูใบไม้ผลิในเกาหลีจริงๆมีเสน่ห์มาก มีหลายเที่ยวมากแล้วก็สวยจริงๆค่ะ โอเคนะคะ หวังว่าทุกท่านคงจะเพลิดเพลินแล้วก็ได้ happy ending ในช่วงเทศกาลฤดูใบไม้ผลิในประเทศเกาหลีอากาศดีๆนะคะ หลายคนหลายท่านที่มานี่ก็ happy กันมากเลย หวังว่าทุกท่านคงจะชอบนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ